ขอลองก่อนนะคะ
แจกตัวใหญ่แจกตัวใหญ่
ต้องให้โดนลูกตา
พอเข้าช่องตุ๊กตาก็รับตุ๊กตาตัวใหญ่นะคะดอกละตัวค่ะ
อ่าให้อีกรอบให้อีกรอบ
เข้ามาเลยค่ะ หนึ่งดอกก็หนึ่งตัวใหญ่ดอกละตัว
มาแล้วมีกองตัวใหญ่เล่นได้พี่ พี่ดูก่อนได้ไม่เล่นไม่เป็นไรครับ
ปายังไงก็ได้ค่ะเข้าช่องนี้เป็นรูปตุ๊กตาก็รับตุ๊กตา
อ่าอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
เข้าช่องเนี้ยไม่ได้รางวัล เข้าช่องตุ๊กตารับตุ๊กตาเลยค่ะดอกละตัว เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยนะคะ ดอกละตัวเข้ามาเลยค่ะ แจกตัวใหญ่ป้า โอ้
อันนี้ก็จะเป็นย่านชิงช้าและม้าหมุนนะคะ นี่ชิงช้าค่ะ ว้าวสวนสนุกของเรา เหมือนลอนดอนอายเลย นี่อันนี้ก็ฝั่งเด็กเล็กนะคะ ป้าหวัดดี ไม่ขาย
ขายทุกอย่างน้องจะเอาอะไร
ไอเนี่ย
มีทั้งนั้นแหละน้องจะเอาอะไรอ่ะ
ไอเนี่ย
อะไรอ่ะ
ขนมอ่ะ
อ๋อขนมอ่ะไม่มีคนซื้อเลย
เหรอ
คนไม่มาแค่นี้มันก็ประท้วงยายติ๋มไลน์ไปว่ามันเอาไลน์มาว่าแต่วานนี่ มันมีใครช่วย
ว้าว
ขอบคุณทุกท่านซื้อที่ประมาณสัก
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ห้าร้อยอ่ะผมอยากได้ขายร้อยเก้า
โอ้
ชอบนะ
เสื้อผ้า
ชอบลูกสาวชอบไหมครับ
อันนี้ประมูลของ
ถ้าชอบเอาได้นะร้อยเก้าแล้วแต่พี่ถ้าสนใจเอาได้ของลูกสาวนะครับของลูกสาวมันเหลือชุดสุดท้ายไง จริงๆไม่ได้ตัดชุดใหญ่เลย ถ้าชอบเอาได้เลยนะพี่ร้อยเก้าเก้า สนใจเอาได้นะ ถ้าชอบลองดูก่อนได้นะผมวางก่อนอ่ะถ้าพี่ชอบที่เราได้เลย
นี่ฝั่งนี้ร้านสินค้าเยอะแยะเลย
ผมดูว่าอะไรที่ตรงนี้ อ้าวมาที่ต่อไปหนูเราต้องการตัวใหญ่ดิตัวใหญ่ไหมต้องการดู
เพียบ